แกงมากองอะบอก
แกง
ตักเอาบอก
ตักเอาเลยบ่ได้หาตะแกรง
อืม นั่นไงนั่นนั่นน่ะได้นั่นน่ะ
เอา
เอาอะไร
น่ะ
อะไร
กะละมังน่ะ
นี่บอก
หัวปลาไว้ให้ย่าชิ
นี่บอก
เออ
นี่บอก
อืม
โอ้มันใหญ่ไปเดี๋ยวก็ตักเสร็จแล้วนี่
อืม
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ตำรวมเลย อื
อยากจะบอกว่าหอมทะลุจอ
ม นี่แหละเขาเรียกว่าปลากับหัวมันแยกกันได้
อ๋อ อืม
คือแบบมันสุกมากๆเลย
มันสูงมากเลยหัวมันเปื่อยออกเลยอ่ะ
อืม
อืม
น้ำยา
พริกอาจจะพอเผ็ดหรือเปล่ามันน้อยจังเลย
ไม่มันดีดูอย่างหนึ่งนะเตาถ่านอ่ะมันนึ่งข้าวเลยก็ระอุนะ
อืมมันละอุ
ทำขนมแล้วก็ระอุ
มันจะค่อยๆแล้วมันนิ่มเลยนะข้าวน่ะ
ใช่ใช่แต่
คือนึ่งเตาถ่านกับเตาแก๊สเนี่ย
ใช่
เตาถ่านข้าวจะนิ่มและหอมกว่า
เออ แต่นึ่งเตาแก๊สเนี่ยมันสุกเร็วแต่มันแข็งนะ
มันแข็งต้องใช้ไฟอ่อนๆ
ใส่น้ำเติมลงไปไหม <laughs> ถ้าน้ำเท่านี้ไม่
ไม่พอต้องได้เติมน้ำอยู่แล้ว
ไม่พอต้องใส่น้ำ
เออ
อันนี้น้ำสามขวด
น้ำสามขวด
ใส่น้ำเป็นโหล
อืม
โอ้โหเครื่องเยอะมาก
นี่แหละ
เอาลูกชิ้นปลามาใส่
ไม่หอมจะขนาดไหน ลูกชิ้นปลาอยู่ในตู้เย็นค่อย
ลูกชิ้น
ประมาณหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวคนมาเดินกำลังไปแต่งตัวออกก่อน
อ๋อม้าเดิน
มาเดิน
อืม
ย่าชีคือม้าเดิน
ใช่
อ๋อดีนะเป็นม้าเนี่ยโอ
เออมาเดิน
้สะกดผิดแล้วป้าใหญ่เลยนะ
อืม
เอามาใส่
ปรุงหน่อยเนาะ
เครื่องขนมจีนเนี่ย
เออปรุงก่อนก็ได้
อืมเครื่องขนมจีนเนี่ยทำ
ป้าสังเกตดูนะ
ต้องหาอะไรมาลองกระเบื้องมันก็กระเบื้องแตกไหม
ทำทำให้นั่นได้นะ
ป้าสังเกตยูทูบ แต่ละคนนะ รู้สึกว่าจะมีสามชั้นขึ้นมา
เพราะว่าสี่แล้วมั้งไม่ใช่สามนั่นแหละ
ป้าที่บ้าน
ดูป้าที่บ้านก่อนดูป้า
ป้าที่บ้านก็ ตุ๊ดตุยตุ๊ดตุย
ปุ๊สียัง
เริ่มขึ้นแล้วแต่ละคนอ่ะ
ยังยังยัง
อ้าวกินดีอยู่ดี
จะไม่ร่วงเหรอ
เอาไม่ร่วงอ่ะตั้งอย่างนี้
แต่จากน้ำร่วงเลยนะ
สูงไปเอาเอาทางนั้นเอาทางนั้นเอาทางเมื่อกี้นี่เออ
อ่ะอย่างนี้ ตั้งอย่างนี้
อ่าอ่า
นะโอเค
อืม
อืม
ถ้าร่วงมาน้ำปลาร้าเราไม่เหลือเลยนะ
นั่นแหละ
ไม่เหลือเลย
สูตรหอมจะเป็นสูตรเท
สูตรหอม เราต้องพักให้มันเย็นก่อนเราค่อยตำใช่ได้เราพักลงคลิปก่อน
อืม
อืม
แล้วเราค่อยมา
ยังยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบเหรอ
เดี๋ยวไปค่อยต่อ
ยัง
แต่ตั้งนานยังไม่ครบเวลาอีกเหรอ
ยัง
อืม
ยัง
โอ้
ก็ดูตอนตำให้มันเข้มข้น
กินมะม่วงแผ่นด้วยไง
อืม
กินมะม่วงแผ่นที่แม่สาคร
กิบ
สั่งให้จากแม่นกนะ
กิบกุ้งปับกิบคุณปับ
ยังนี้ติดฟันอยู่เนี่ย
กิบคุณภาพ
คลิปคุณภาพ
คิดคุณภาพ
อืม
ต้องมีตัดต่อหลายช่อง
แต่ต่อหลายช่วง
อืมไม่ใช่ปืดเดียวทีเดียวแปดนาทีไม่เอา
โอ้เราไม่ได้เอาโคกหินมาเนาะ
อืม
โคกจะไวเนาะ
ใช่เออเอาของกินมัน
ไม่เป็นไร
ที่ครัวนะเอามาไว้ไว้นี่สักอันนึงมันมีตั้งหลายอัน
เออเดี๋ยวเราตำวันนี้เนี่ยเอ่อทุกคนจะต้องได้ตำหมด ตำคนเดียวมันไม่แหลก ต้องใช้เวลา
ไปเอาไว้ให้มันเย็น
ไปเขาลมมันร้อนตอนนี้น่ะ
เออ เย็นๆก่อนไป
ไว้
เอาเอาเอากระชายกับ กับหอมมาตำด้วยกัน
อืม
เอามาใส่กับหอมตำก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวของเจ้าว่างเนี่ยมันยังแยกก่อน
อืม ต้องแยกถ้าไม่
ของเจ้ามาแยกออก
ถ้าไม่แยกมันตำไม่ไม่ละเอียด
อืม เพราะเวลามันตำง่ายตำยากไม่เหมือนกัน
อืม
ไปโทรมา
เขาจะมีเวลาเขาจะไม่แยกนะ ค่อยกินแล้วเขาจะไปลงคลิป
มา
นะปุ๊บ
อ๋ออ๋อค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอาเฟรมเลยให้มันครบคลิปนี้ในการทำ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ร้านน้ำแข็งใส่ละค่ะ
มา กว่าจะได้เป็นขนมจีน
กระดาษทิชชู่ใช่ไหม จากกระดาษทิชชู่เนาะเออเออ
นัวมาก แซ่บเลย
แมนแมนใช่กระดาษทิชชู่
ตำอะไรก่อน
แล้วอันนี้ไงกระชายกับ
ตำกระชาย
แล้วกระชายก่อน
หอม
เอาเขี่ยกระชายมาเขาจะตำ
กระชายกับหอมเพราะหอมมันลื่น
เขี่ยมา
อันนี้ไหม
อืม
อันนี้มันจะได้สั้น มันเต็มจอผมบอกก่อยนี่
ต้องถอยไปอีกก่อน
ให้บอกเท่าอ้วนเนาะ
อุ่นใจเนาะ
คำนวณโทรศัพท์ใกล้นี่เต็ม
อืม
เข้ากล้องก็ห่วงแต่ เต็มจอไม่เต็มจอ
แต่เสือบอกว่าปุ๊อยู่กล้องเขาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมบอก
เมื่อกี้นี่มันล่วงมานี่
เอาละ
อะไร
เก็บลงครกเลยก็ได้
เออ
อะไรนะ
เก็บเข้าที่ที่เดิมแล้วก็จะลงครกเหมือนเดิม
พลิกพลิก
มันแตกต่างอะไรพลิกล็อกเมื่อกี้เนี่ย เก็บเข้า ล่วงมานี่เก็บเข้านี่แล้วก็เอานี่ใส่นี่
เอาบังกล้องไง
กล้องไม่ทันได้มองเห็น กล้องจับไม่ทันพยาธิก็จับไม่ทันพยาธิไม่กล้าจับพริกหรอกมันเผ็ด
ปุ๊วันหลังไปเอาโคกหินให้หนึ่งอัน
ยังอยู่ไหนล่ะโคหินน่ะ
อยู่ใต้แค่นั่นแหละ
อ๋อ
ทั้งโคกทั้งสาก
วันนี้ทำน้ำยาป่าไม่น่าทำ ไอ้แกงไตปลาไหม
ยังอะไรให้บ่เป็น
หืมป้าก็ไม่เป็นเราต้องทำ
อันนี้ทำง่ายจะตายไม่ยาก
ยิ่งไม่เป็นเรายิ่งต้องทำ เราจะทำกับข้าวเป็นเพราะทำคลิปนี่แหละ
อะไรไม่เป็นก็ถาม Google สิคะ
อืม ได้ทำ Google
Google มีบอก
เดี๋ยวทำเมนูทุกวันทุกวันเรา
ว่าจะผอมไม่ได้ผอมเลย
หืม ว่าจะเฉยๆ
ว่าจะผอมไม่ได้ผอม
ไม่พร้อมยังยังชวดชวดชะอยู่ไปออกกำลังกายแล้วมุ่น
ตาย
เขาเก็บตังค์ได้แล้วนะ เขาเก็บตังค์ได้เขา
อืม
พอซื้ออะไรราวแขวนเขาเนี่ย
เนี่ย
อืมเอามาลงอีกแล้ว
ลงอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาที่เดิมก่อน
จุดบังกล้องเออแล้วก็จับใส่โคก
อ่ามากล้องมากล้อง
เออ
ไอ้ปุ๊ปีกโคกอ่ะ เขาบอกพอแล้วแม่ เขาจะสั่งแล้ว
แล้วออกกำลังกายของพี่โอมาไปวางไว้ตรงไหน
ครบแล้วเหรอ
ที่เดิม
เหรอ
อะไรจะไปโอมที่กรุงเทพอ่ะ
เออ มัน
ลุงก็ไม่ลงรถเลยนะ
เนี่ย
ป้าก็บอกลุงให้น้ำมนต์ใช้ไปก่อนก็ได้ก่อนจะไปหาพี่โอมไม่ได้
เออ
ของพี่โอมก็ของพี่โอมแม่ลงรถตู้อ่ะ ป้าป้าว่ะ ลงไว้บ้านก่อนก็ได้ เพราะนั่นน่าจะไปช่วงและช่วงก่อนก่อนวันเกิดนี่แหละก่อนวันเกิดโอมอ่ะ
แม่นความอีหลีเลยนี่ค่ะ ตามบ่แรกง่ายต้องใช้เครื่องปั่นเนาะ เพราะกระยานกล้องใส่ตา
ไม่ยังหรอก แต่เรามันบ่เข้าตากัน
เดี๋ยวเอาสับๆอืม
คือตากับไปที่บ้านแน่นอนไม่เข้าอยู่แล้วเพราะเราใส่แว่น
ตาข่อยเนี่ยมันต้องใส่แว่น
ตาเท่านะเขาเต็มเต็ม
เอาพี่
แต่ใครไอ้ไอ้นี่มันมันเปิด ตะขาบ
หัวปลากินหัวปลาเข้าไปเจอไอ้มะม่วงแผ่นอยู่ในปากเราที่มันติดฟันเราอยู่
ก็ไออันนี้นะอาจจะว่า
นัวนัวปลาร้าเป็นหวานไปด้วย
อันนี้ไออะไรนะ
อืม
ข่ามันอาจจะบ่ได้เละนะ
อืมเขาต้องหาผ่ามาห้อง
เออไม่เป็นไร
มีผ้ามาลองไหม
พูดพูดพูดอะไรนะหมวกหมวกอะไรอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าห่วงห่วงไอ้ปูตำอีกแล้วครกเพิ่งซื้อมา กลัวก้นครกมันแตกอีก
เอ้ยเขาก็บ่เอาโคกตัวเจ้าซื้อมามาเห็ดนะ
อืม
ตำบักหุ่ง อลังการโคกยักษ์
มันใหญ่กันแล้วกันยกบ่ขึ้น
โคกยักษ์โพดโพด
อืม
เอาพริกมาแม่ล้างมือให้อย่าง
ฮะ
พริกเด้
ตามนั้นก่อนเดี๋ยวเราดู
มันยังไม่ได้นั่นเลย
มาดูนี่ก่อน
ตำข้าวโขกขิกบ่ หัวหัวปลาเนี่ยต้มใส่น้ำปลาร้ามันจะอร่อยมากนะ จริงๆนัว
โรยเกลือปิ้งโรยไปยังปลาดุกนะ
อืมแบบ
โอ้เดี๋ยวย่ามาจัดการเลยเนี่ยนะ ปิ้ง
เจ้าจะเห็ดหยังบ่ล่ะเจ้าจะไว้พัดบ่ล่ะ เจ้าสิ
รวมกัน
ปิ้ง
นี่ย่าบอกย่าที่ว่าหัวปลาเมื่อคืนเนี่ยแกกินหรือเปล่าหัวปลานิลเนี่ย มันตู้เย็นค่อยอ่ะ
เออเดี๋ยวไปเอาป่าแหลกๆแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องละเอียดมาก
อืม แล้วขลุกเรื่องละเอียดมาก ละเอียดมากไม่อร่อย
ข้นไป
มันจะแบบมันมันจะเหมือนน้ำกะทิไป อืม
แต่ดูพริกโคตรแข็งเลยปุ๊
ก็มันนัวอันใส่ใส่ปลาแดกมันก็นัวมันบ่ได้เจ้าแซ่บๆนี่
แมน มันกันนัวนะ
เจ้าก็บ่คิดว่าข้อยน้ำลายแตกบ่
<laughs>
จุ๊บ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 เลย
มันไม่เหมือนเรากินต้มปลาต้มยำต้มอะไรนะมันจะนัวแบบบ้านๆเรานะมันแซ่บ
นัวน้ำปลาแดก
อืม แล้วมันจะกินหัวปลานิดเดียวเนี่ยไปมา ไม่เหลือโครงหัวปลาแล้วเนี่ย อืมมันนัวไปแล้ว ปลาร้าแม่ทำคำน้อยอร่อย ไปทำทำอาหารอีสานอร่อยไว้ง่าย
ตัวอันเพื่อนฝากมาให้เอาของเมื่อเฮือนแล้วบ่ เพื่อนฝากมาให้ใหม่ไอ้
ไม่เห็นป่ะ
กับเฮ็ดนะ
บอกให้แม่
แต่ว่ายังอยู่ในตู้แช่อยู่เลย
แซ่ไทย
ตู้แช่โดม
แกะปลารอเลยนะ
อืม
เดี๋ยวจะให้ป้ากินตั้ง
เนื้อไม่อร่อยเท่ากับหัวนะ
นะ
อันปลาดุกกินได้หัวมัน
นี่คีบมันน่ะนี่
เนื้อมันเยอะปลาดุกมันเลี้ยงอ่ะมันมันนัว มาแล้วนะเขาเรียกว่า มันเนื้อมันไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนปลาดุกบ้านนะ สิบนาทีแล้วไทยก็โอมวันนี้ มีคลิปแรกของไทยก็โอม ไอ้พูดจะปิดหรือเปล่า
อืมบ่
สิบนาที
บ่ปิดดอกบ่ปิด
เนี่ยเลยเปล่า
ยาวไปต่างเหตุตั้งแรงตั้งปังอ่ะ เพราะวันนี้ต่ออีกสี่สิบสี่ มันพอกระเทิน
ไม่พอกระทืบมัน
ก็สั้นคอยกับไปตัดสองคลิปเอา
อี พี หนึ่ง อี พี สอง
เต็ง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 
หันมาถึกทางกันนะหมดทุกตือเนาะโอ้มันถึกทางกันนาขาวจนแต่ ลาวฟ้ากับเหว สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่อง Tiger Om นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็
อุ้ย
ทำน้ำยาขนมจีนกันยาวๆไปทุกคน
ว่าที่บ้านหนูตก
ต้มน้ำกันก่อน แต่ก็ในน้ำมีความอร่อยที่แบบ พิเศษพิเศษ มีน้ำยาป่า โอ้ยไอเสือพิท่าของข้ามันก็ดึงนี่วะ
โอ้ยค่ะ ยังบ่ทันได้ใส่เนื้อเลยผุแหละ
พูดว่ะ
เอาอย่างนี้แหละเอา
โอ้ เผ็ดแซ่บ
อืม
ให้พุงต้องแซ่บ ถ้ากินแล้วไม่แซ่บห้ามบอกว่าไม่แซ่บ แซ่บ
อืมอันนี้ยาค่อยจะไม่เอาหนังเอาหนังมันลอยขึ้นในหม้อดำๆโอ้โห
เรา
อืม อันนี้แหละ อันนี้ถ้าเราใส่หม้อเราไม่เอาแล้วนะตะไคร้อะ
เรา
อืม ตะไคร้เราเอาแค่กลิ่นมัน มันเป็นขยะ แค่นี้ก็กินได้แล้วเนี่ยมันยากตรงที่ว่าหาเครื่องแล้วก็ต้ม ต้มแล้วก็เอามาโขลกไปช่วยกันนี้
โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน
ไปตั้ง ตั้งน้ำ เพิ่มน้ำไปอีกสองสามสามขวด
เอาน้ำใส่อีก เอาน้ำใส่อีก เพราะว่าพี่เสือก็น่าจะสี่ถ้วย เพราะว่า นี่นะคะทุกคนคือแบบ ข้นๆมากเลยค่ะนี่
เนี่ยเห็นไหม
นี่ข้นๆมากเลยนะคะนี่ แบบนี้
นั่นแหละ ว้าว ป่าโตเออ
ไปเดี๋ยวเราไปใส่
ไป ตั้งหม้อ
ขั้นตอนตั้งหม้อกัน
มาเร็วๆตั้งหม้อ ตั้งหม้อ เอายาวๆเลยนะฮะยาวๆไม่ต้องใส่ถ่านแล้วนะแบบนี้กันนะ หรือยังไงโอ้ ถ้านี้เราใส่เห็ดฟางไปเลยนะ
จริงเหรอ
ใส่มันนะ
มันจะไม่เสียรสชาติเหรอ
ไม่รู้ค่อยก็ไม่รู้ใส่เถอะ
ใครจะบอกให้ใส่ มันจะเสียรสชาติ ปรึกษาหารือกันก่อน
อืมรวมเลย ถ้าเป็นลูกชิ้นปลาค่อยแน่นะ
เดี๋ยวจะโทรให้ญาติเอาลูกชิ้นปลา
อืม